วัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำๆของวันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ พี่ตู่นะคะ ทีมงานขนส่งจาก วี เอ็น ค่ะมาแล้ว เตรียมขึ้นสินค้ากันนะคะแทรกเตอร์อิเซกิ NT ห้าห้าสี่ ค่ะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินาผานพรวน LCS ใหม่ค่ะ ปลายทางบางละมุงชลบุรีค่ะ คุณอาราเชนและครอบครัว ไว้วางใจแวะมาสั่งจองสินค้าเอาไว้นะคะ และได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับพี่น้ำเงินนำทรัพย์คันนี้ NT ห้าห้าสี่ ห้าสิบสี่ แรงม้านะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณอาราเชนและครอบครัวมาก ๆ ที่ไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าคุณภาพจากทางร้านไปไว้ใช้งานค่ะ คุณลูกค้าท่านใดมองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะ ขอบพระคุณค่ะ